สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนเพลงทางกลับบ้านนะครับของ Body Slam นะครับที่ผมเล่นไว้ประมาณ สี่ ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็สัญญากับเพื่อนๆว่าจะมาสอนแต่ว่าก็ไม่ได้ทำคลิปสักที แต่วันนี้ก็น่าจะเป็นฤกษ์ดีแล้วครับ <laughs> แล้วเริ่มกันเลยครับผมเป็นเพลงนี้อยู่ในคีย์ G นะครับ เริ่มด้วยคอร์ดที่สี่ครับเป็นคอร์ด C ผมจะเล่นเป็น C sub ทู นะครับเริ่มด้วยนะครับเอาแค่นี้กันนะครับ คอร์ดที่สองจะเป็น B minor นะครับ เซเว่น แต่ผมจะเล่นเมโลดี้เป็นครึ่งเสียงนะครับ จะให้มันดูบูบูนิดนึงลองเชื่อมกันดูนะครับคอร์ดที่สามจะเป็น A minor เซเว่น นะครับคอร์ดที่สี่ก็จะเป็น G นะครับแล้วก็กลับมาอีกรอบนี้ก็จะเป็นเล่นเหมือนเดิมครับอันนี้ผมจะให้เป็นคอร์ด G นะครับ แต่ว่าเบสจะเป็น B ทำด้วย A minor เหมือนเดิมครับ จะสไลด์ครึ่งเสียงครับเล่นเหมือนเดิมครับก็ตามด้วยอีกทีนะครับตามด้วยเหมือนเดิม A minor ครับแล้วก็ตามด้วยน่าจะเป็น A minor สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นท่อนเมื่อไรที่ท้อนะครับเบสจะเป็น F sharp นะครับโน้ตในคอร์ดน่าจะเป็นคอร์ด G E minor นะครับ เราตามด้วยคอร์ด C ครับ นะครับ อีกรอบนึงก็เป็นเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวจะเป็นอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ได้ก็แล้วแต่ ครับ แล้วก็ต่อด้วย คอร์ด C เหมือนเดิมนะครับ ตามด้วยท่อนชีวิตไม่ทำอะไรตามความฝันครับ เป็น A minor นะครับ อันนี้จะเป็น C minor major เซเว่น นะครับ แล้วก็เป็น outro ครับ เป็นเหมือนเปียโนเล่น ทีนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผม อาจจะเข้าใจบ้างหรือไม่เข้าใจบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพื่อนๆลองไปฝึกดูนะครับ ขอบคุณมากครับ